สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้านบ้านของเล่นนะครับ ในรีวิวของเล่นนะฮะ วันนี้จะเป็นของเล่นตู้ ATM นะฮะ ก็คือเป็นกระปุกออมสินนะฮะ ATM นะครับ ตัวนี้มีความสามารถ ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีบัตร ATM ด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือ การใช้งานนะครับ มีเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะครับ ใครถนัดภาษาไหนก็ เลือกอ่านได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมได้เคยทำเป็นคู่มือภาษาไทยไว้นะครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้เก็บไว้ตรงไหน ค่อนข้างที่จะบอกละเอียดนะฮะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูแค่ คร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้ว่า มันเล่นและใช้งาน แบบเต็ม ฟังก์ชันเนี่ยทำยังไงนะฮะ เอาแค่คร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นตู้ ATM นะครับ มีปุ่ม นี้นะครับ สามารถเลือกได้หลายฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้หลักๆก็คือปุ่มตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มที่เลือกเป็น ปฏิทิน นาฬิกา นาฬิกา ดูเวลาปกตินะฮะ แล้วก็เป็นนาฬิกาปลุกนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็ยังที่จะสามารถ บันทึกเงินออม นะครับ โดยการตั้ง เวลาเราบันทึกเงินออมเข้าไปเนี่ย เราก็จะตั้ง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตั้ง จุดเป้าหมายเรา อย่างเช่น เราต้องการที่จะเก็บเงินให้ได้ ห้าพัน บาท เราก็สามารถที่จะตั้ง ค่าลงไปว่าเนี่ย ห้าพัน บาท นะครับ อันนี้เราต้องอย่าลืมด้วยนะ พอเราหยอดเหรียญหรือว่าหยอดแบงค์ไปเนี่ย เราก็ต้อง ทำการเซฟค่าเงินที่เราฝากลงไป อย่างเช่นเราฝากไป สองร้อย บาท เราก็เมมไปด้วยว่าเราใส่เงินไปแล้ว สองร้อย บาท ยอดมันก็จะรวมไปเรื่อยๆครับ จนถึง ห้าพัน บาท เมื่อมันถึง ห้าพัน บาท มันก็จะเตือนเราเป็นเสียงดนตรีนะครับ ว่าดื้อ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 อะไรเงี้ย ว่าเราครบแล้ว ห้าพัน บาท เป้าหมายของเรา อย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเป็นเหรียญเนี่ย หยอด หยอดตรงนี้นะครับ มันจะ อ่า set memory ค่าให้เลยว่าเราหยอดไปเท่าไหร่แต่ค่ามันจะเป็นหยวนนะฮะอย่างที่แจ้ง แล้วส่วนเป็นแบงค์เนี่ย ต้องมาเสียบตรงนี้ อันนี้เราต้องบันทึกเองนะครับ ว่าใส่ไปกี่ร้อยกี่พันอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนช่องบนนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบการ์ดนะครับ คือถ้าไม่มีการ์ดเนี่ยพวกฟังก์ชันพวกเนี้ย มันจะใช้งานไม่ได้ทั้งหมด อย่างเช่น เวลาเราจะถอนเงินเนี่ย อ่า มันจะสามารถถอนเงินได้ด้วยนะฮะ เงินจะอยู่ในช่องนี้ แต่ว่าปกติมันจะล็อกไว้ ดึงออกไม่ได้นะครับ ต้องเสียบบัตร เสียบการ์ดเนี่ยนะครับ ไปที่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัส ก็คือ password ของ ATM เราของตู้นี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้ตั้งได้นะครับ เหมือนตู้ ATM จริงๆนะครับ ต้องกดรหัสด้วย แล้วก็เสียบบัตรด้วย เราถึงจะสามารถเปิดลิ้นชักเงินตรงนี้ได้เพื่อเอาเงินออกมานะครับ ตัวนี้จะต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ฐานด้วยนะครับ ด้านหลังสามก้อนเป็น สอง เอ นะครับ ก็คือ สอง เอ อย่างนี้นะครับ ก้อนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่ถ่านนะครับ แล้วก็จะลอง หยอดแบงก์กับหยอดเหรียญให้ดูนะครับ สำหรับเรื่องของการตั้งเวลา ตั้งค่า อะไรต่างๆเนี่ยมันมีอยู่ในคู่มือของมันนะครับ ถ้าผม ถ้าผม หาตัวที่ผมทำเป็นภาษาไทยไว้เจอ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับ จะเอารายละเอียดมาลงไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับ พอใส่ถ่าน ใส่ถ่านครั้งแรกมันก็จะมีเสียงดนตรีนะครับ นี่นี่คือ มันมีลำโพงด้วยนะครับ ขอเวลานิดนึงนะอ่าเรียบร้อยนะครับ ใส่ถ่านไปแล้ว ก็จะมาดูด้านหน้ากัน เห็นไหมครับ มันก็จะมีเวลาขึ้นมา สิบสองนาฬิกานะครับ เอ เอ็ม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวดูใกล้ๆ นี่ครับ สิบสองนาฬิกา เอ เอ็ม นะครับ มีเวลานะครับ อ่า ลองมาดูที่ปุ่มนี้นะครับ พอเรากดไปปั๊บ นี่ครับ มันก็จะเป็นปฏิทิน อ่า อันนี้ไม่ได้ตั้งนะครับ นี่ นาฬิกาปลุก อ่า มันก็จะปลุกตอนเช้า เอ เอ็ม หกนาฬิกานะฮะ อันนี้เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ เนี่ย ฟังก์ชันเครื่องคิดเลขมันก็จะอยู่ตรงนี้ สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องคิดเลขได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอา เงินนะครับ ใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง กดถอนให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ ขอเวลานิดหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ อ่า เราก็จะมีอุปกรณ์นี้นะครับ แบงค์ร้อยนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ เหรียญห้าบาท เหรียญสองบาท ก็เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบงก์ก่อน แบงก์ก็พับ ทำไงก็ได้ครับ พับไปเถอะครับ ให้มันเสียบได้ก็พอ นี่นะครับ แบงก์เนี่ยเหมือนที่บอกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แบงค์เราจำเป็นต้องเสียบตรงนี้ครับ ใส่ลงไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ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  ใส่ลงไปแล้วครับ แต่ทำไมครับ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ กดอะไรก็ไม่ได้นะครับ เหมือนที่บอกครับ ถ้าไม่ได้เสียบบัตรกับฟังก์ชันจะไม่ได้ ลองหยอดเหรียญสิบนะครับ อันนี้คือตอนยังไม่ได้ เสียบการ์ดนะครับ นี่ครับ นับแล้วครับ หนึ่งหยวนนะครับ เนี่ยฮะ เป็นหนึ่งหยวนแล้ว เหรียญห้านะครับ ศูนย์จุดหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ คือเหรียญเหรียญขนาดต่างกันมันก็จะเปลี่ยนไปเหรียญสองบาทนะครับ ไม่รู้จะนับยังไง นี่ไม่เคยลองเหมือนกันนะฮะ เพิ่งจะลองรีวิวนี่แหละ ศูนย์จุดห้า อ่า ครับเหรียญบาทนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งครับ แปลกๆฮะ ลองเหรียญห้ามาอีกที ศูนย์จุดหนึ่งอีกแล้วฮะ มันจะนับค่อนข้าง ไม่เหมือนเหรียญไทยนะฮะ ก็งงๆหน่อย อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นบัตร ATM นะฮะ เดี๋ยวเรา ในการถอนเงินออกมาจำเป็นจะต้องใช้บัตรนะครับ หรือว่าใช้ฟังก์ชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งเวลา ตั้งยอดเงิน ถอนเงิน บันทึกเงิน หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เปลี่ยนรหัส เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ ต้องใช้บัตรตัวนี้นะครับ ไม่งั้นฟังก์ชันมันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เอ่อ ทีนี้ผมจะไม่พูดฟังก์ชันทั้งหมดนะฮะ เพราะว่า จำไม่ได้ครับ ใช้ไม่เป็นนะครับ เอาแค่คร่าวๆนะฮะ เท่าที่จำได้แล้วกันนะครับ ขออภัยด้วย คือเสียบบัตรตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาที่เรา ต้องการจะถอนเงินเราก็ต้องมีบัตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดู <coughs> จากฟังก์ชัน ทั้งหมดเลยดีกว่า ที่ผมจำได้นะ ก็คืออันที่บอกตอนแรกนะครับ เวลาที่เราหยอดแบงค์เข้าไปนะครับ ปึ๊บ หยอดแบงค์เข้าไปตรงช่องนี้ เครื่องมันจะ ไม่เมมยอดให้ แต่ว่าถ้าหยอดเหรียญมันจะเมมให้นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราเราหยอดเหรียญไปเนี่ย คือขนาดเหรียญของ จีนกับของไทยเนี่ย มันไม่เท่ากัน จีนมันไม่ได้มีเหรียญเยอะเหมือนไทยนะฮะ ไทยมีเหรียญเยอะมาก มีเหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาท โอ้ยเยอะแยะนะฮะ เหรียญสองบาทก็มีหลายไซส์มากนะครับ เวลาหยอดนะครับ หยอดตรงช่องนี้นะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็ดันให้เหล็ก ตัวข้างในตรงแกนเนี่ยมันยืดออกมาตาม ขนาดเหรียญนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองหยอดเหรียญให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าเหรียญสิบบาทเนี่ย มันจะเท่ากับเหรียญหนึ่งหยวนของจีนนะครับ อุ้ย ขอโทษครับ มันยังหยอดไม่เข้าครับ เอาใหม่ครับ นี่ครับ หยอดดันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นหนึ่ง ดูอีกทีนะครับ เหรียญสิบนะครับ หยอด ดูนะครับ ต้องดันให้แกนมันลงมาอย่างนี้นะ นี่ ขึ้นอีกหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญห้าปั๊บ มันจะไปเท่ากับไซส์ ศูนย์จุดหนึ่ง ของจีนนะฮะ ลองดูอีกที นี่ครับเหรียญห้านะครับ ครับเห็นไหมฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเป็นเหรียญสองบาท มันจะเริ่มงงแล้วครับ ศูนย์จุดห้าครับ ศูนย์จุดห้า หยวนมัน ค่ามีค่ามากกว่าเหรียญห้าบาทนะฮะ เหรียญบาทนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับเท่าเหรียญห้าเลยครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ ทีนี้ยอดตรงนี้มันก็เลยจะ ยอดรวมมันก็จะไม่เท่ากับเหรียญจริงๆนะฮะเดี๋ยวเวลาเวลาดูยอดนะครับ กดตรงนี้ครับ total saving นะกดปั๊บ นี่ครับ เจ็ดจุดสาม หยวน นะซึ่งมันมั่วแน่นอนนะครับ วันนี้เราสามารถที่จะแก้ ได้นะครับยอดนะครับก็คือต้องแก้โดยการถอนเงินเพราะเวลาที่ถอนเงินเนี่ยเรา สามารถที่จะระบุเงินที่ถอนไปด้วยได้อันนี้อาจจะต้องมีวินัย นิดนึงนะอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับสำหรับ คนที่ต้องการฟังก์ชันขนาดนั้นวิธีถอนนะครับกด withdraw นะ ปั๊บกดครั้งแรกนะครับมันจะขึ้นอันนี้นะครับ ถ้ากดอีกครั้งจะขึ้นอันนี้ฮะเป็นรูปกุญแจเห็นไหมฮะนี่กดครั้งแรกเป็นหยวนก็คือมันจะให้เราระบุจำนวนที่ถอนนะครับว่าเราจะถอนเท่าไหร่ ขึ้นเป็นกุญแจคือใส่รหัสนะครับปุ่มนี้นะฮะปุ่ม withdraw นะครับ แล้วก็เวลาดูยอดเงินนะฮะกดตัวนี้นะครับ total saving นะฮะ มี เจ็ดจุดสาม นะถ้าเราต้องการจะแก้ยอดเราจำเป็นต้องหลอกมันโดยการถอนเงิน ปั๊บกดกดถอนเนี่ยนะฮะ withdraw นะครับ เจ็ดจุดสาม ใส่ยอดไปเลยครับ เจ็ด จุด สาม แล้วก็กด withdraw อีกครั้งหนึ่ง เพื่อใส่ password นะฮะ password reset ตอนแรกมาเครื่องเนี่ยมันก็คือ ศูนย์ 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 นะครับ นี่ครับมันก็จะขึ้นไฟอย่างนี้นี่ครับก็จะเปิดได้แล้วเห็นไหมครับ นะครับเราก็ดันกลับเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน อ่าเอามัน error ครับเปิดนานครับตำรวจมาครับปิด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  ปิดก่อนเอาใหม่ไม่เป็นไรให้ดูนะครับยอดเปิดกดดูครับมันจะเป็นศูนย์แล้วครับเพราะเมื่อกี้เรา reset ไปแล้วโดยการหลอกมันว่าเราถอนใช่ไหมครับ แล้วก็เวลาจะเพิ่มยอด เข้าไปนะครับ ว่าเรา ใส่ไปเท่าไหร่เนี่ยกดปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับอ่านว่าอะไรเนี่ย Note Deposit นะครับ ก็คือยอดเงินที่เราสมมุติว่าเมื่อกี้เรามีแบงค์ร้อยด้วย ทั้งหมดมันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วไม่ได้นับอ่า อีกทีนะครับเดี๋ยวเอาเงินออกมา นับก่อนดีกว่า นี่ครับ ประมาณแล้วกันนะฮะขี้เกียจนับ สมมุติว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทนะ สมมุติว่าเงินเรามีหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทเราก็กดตัวนี้นะครับบันทึกยอดเงินนี่ครับมันจะขึ้นอันนี้ หนึ่ง แปด สามนี่ครับแล้วกดซ้ำอีกทีนึงปึ๊บ มันก็จะเป็นเสียงนี้นะครับแล้วเราลองดูนะครับว่ายอดมีเท่าไหร่ นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเห็นไหมฮะไม่รู้ ปวดหัวหรือเปล่ากล้องมันไม่ค่อยดีนะครับถ่ายไม่ได้ใช้ขา อย่างนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวบันทึกยอดเงินนะครับกดกดหนึ่งครั้งแล้วใส่เลขไปกดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะดังนี้แล้วดูยอดนะครับ อันนี้สมมุติว่าเราเราฝากเข้าไปอีกร้อยหนึ่ง เราก็กดตัวนี้ กดหนึ่งร้อย กดซ้ำ อย่างนี้นะครับแล้วเช็คมันก็จะเป็นสองร้อยแปดสิบสามเห็นไหมครับเวลาเราถอนเราก็กดปุ่มนี้ ครั้งแรกสมมุติจะถอนมาแปดสิบ กดซ้ำอีกทีนึงใส่ password นี่ดึงออกมาหยิบเงินออกไปแปดสิบดันกลับ เช็คยอดเงิน เหลือสองร้อยสามบาทนะครับนี้สำหรับที่เราจะเช็คยอดว่าเงินเรามีเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็สะดวกดีนะครับ แต่เราอาจจะ เสียเวลาในการบันทึกนิดนึงส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็มีอีกเยอะแยะเลยนะครับผมจำไม่ได้นะครับขออนุญาตยังไม่พูดนะครับถ้าเจอคู่มือภาษาไทยที่ผมทำไว้ ผมจะเอามาพูดให้ฟังอีกทีนะครับ password ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าต้องเสียบัตรตัวนี้นะครับเหมือนที่เรียนไปทีแรกนะครับลอง ดูจากคู่มือได้เลยนะครับมันมีวิธีบอก ทุกอย่างนะครับแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะฮะ อาจจะต้องเพิ่ง Google Translate เอาหน่อยนะครับส่วนวันนี้ก็ ขอนำ ตัวนี้วิธีการใช้ตู้ ATM นะครับกระปุกออมสินตู้ ATM คร่าวๆแล้วกันนะครับถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามไปใต้คลิปนะฮะถ้าตอบได้ผมจะรีบตอบให้นะครับตอบไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าต้องการที่จะดู รีวิวสินค้าพวกของเล่นแปลกๆใหม่ๆตัวไหน ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าหาได้เราจะพยายามหามารีวิวให้ดูนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ อดทนดูจนจบนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ